สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้กลับมาพ้อฟ้าใสในต่างแดนอีกนะจ๊ะมื้อนี้นกจะมา อ่าพูดมาคุยกับเพื่อนๆนะจ๊ะโดนแล้วที่นกบ่ได้ทำคลิปลง YouTube นะจ๊ะนกบ่ค่อยสบายนะจ๊ะเพราะว่าอ่าอากาศมันหนาวแล้วอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วมันเฮ็ดให้ตานกผางมัวนะจ๊ะบ่สามารถมอง โทรศัพท์ได้เลยนกก็เลยบ่ได้เล่นโทรศัพท์นะจ๊ะ อ่ามื้อนี้นกก็จะ นกก็คิดฮอดเพื่อนๆคือเก่านะจ๊ะแต่ว่ามื้อนี้นกก็จะมา อ่าทำคลิปน้อยๆวันที่สิบสี่ธันวานกจะกลับไปเมืองไทยเนาะจ๊ะ แล้วก็ พ่อใหญ่จะ พาไป ลงสนามบินภูเก็ตนะจ๊ะเพื่อที่จะเที่ยวอยู่หันนะจ๊ะจองโรงแรมที่พัก อยู่หันกะสิบหกมื้อเนาะจ๊ะ อ่าอยู่ภูเก็ตสามมื้ออยู่พังงา แล้วก็อยู่กระบี่แล้วก็ไปจองเข้าดาวอยู่อ่าเกาะพีพีนะจ๊ะ เจ็ดมื้อนะจ๊ะ อ่ายังบ่ได้ผัวฝรั่งบ่เคยไปเที่ยวทางใดเนาะจ้ะ อ่าอยู่เฉพาะอ่าจังหวัดจังหวัดชัยภูมิมาอ่าชลบุรีขี่รถผ่านไปผ่านมาแค่นั้นเอง พอพี่เพิ่นเข้ามาในชีวิตก็ได้เที่ยวหลายๆอย่างนะจ๊ะอ่าอันนี้เป็นเอกสารที่เตรียมกลับเมืองไทยเนาะจ้ะ หลายมากๆเลยแบบเอกสารเยอะมาก ได้สิ Thailand Pass ได้สิตรวจโรคได้สิวีซุงวีซ่าได้สิหลายๆอย่างเนาะจ้ะมันเฮ็ดแบบยุ่งยากมากเลยกว่าสิผ่านแต่ตอนนี้นกเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะครบทุกอย่างแล้วแต่ เตรียมกับพ่อใหญ่เนาะแล้วก็ รอขึ้นเครื่องอย่างเดียวนะจ๊ะเพราะว่าขึ้นเครื่องวันที่สิบสี่ตอนสี่โมงแลงนะจ๊ะ ก็สิไปลงเครื่องภูเก็ตกะประมาณสี่โมงเช้าเนาะจ๊ะ สี่โมงเช้าบ้านเฮานะจ๊ะก็ จะเที่ยวแล้วก็เข้าดาวอยู่ภาคใต้เนาะจ๊ะครั้งแรกในชีวิตที่สิได้ไปเที่ยว อ่าภาคใต้เนาะจ๊ะปกติบ่เคยไปไสเลย <laughs> อ่ามื้อนี้มนกมาทำคลิปตรงกับมื้อวันลอยกระทงพอดีนะจ๊ะมื้อนี้นกก็เฮ็ดกระทงคือกันแต่ว่าอ่าใบไม้มันหล่นหมดแล้วเนาะจ๊ะมันบ่มีใบไม้เฮ็ดกระทงเพราะว่าบ้านเพิ่นบ่มีใบตองอยู่แล้วเนาะนกก็เลยเอากระดาษหนังสือพิมพ์เนาะจ๊ะ อ่าเฮ็ดเป็นกระทงมื้อนี้แล้วก็อ่าสิไปลอยกับพ่อใหญ่เพราะว่านกมาอยู่นี่สองปีนกก็จะลอยกระทงนำพาเราไปลอยกระทงทุกๆปีเนาะจ๊ะปีนี้นกก็เฮ็ดคือเก่าเนาะจ๊ะ อ่าขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ นกบ่ค่อยได้ทำคลิปเนาะจ้ะนกบ่ค่อยได้แวะได้เวียนไปหาเพื่อนๆคนใดขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ ขอให้ร่ำขอให้รวย คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะคะ เดี๋ยวนกไปเมืองไทย ถ้าอากาศมันดีนกจะลงคลิปเที่ยวให้เพื่อนๆเบิ่งนะจ๊ะเอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิไปลอยกระทงคือกันเด้อลอยกระทงอยู่สวีเดนแต่ว่า อ่าบ่มีใบตองนะจ๊ะเพราะว่าปีกายนี่ยังว่าทันใบไม้อยู่แต่ว่าปีนี้ใบไม้บ่ทันนะจ๊ะก็เลยได้เอากระดาษเฮ็ด